มหากาพย์บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน ภาคประชาชนผิดหวังกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ที่สั่งให้สำนักงบประมาณจ่ายเงิน 9,600 ล้านบาทให้บริษัทเอกชนตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด คุณสรารัตน์ จะพาไปฟังเหตุผลชาวบ้านว่าทำไมจึงคัดค้านการจ่ายเงินในครั้งนี้
นี่ไงเป็นบทเรียนไงถ้าทำก็ต้องเสียเงินนะ ไม่ได้เขาฟ้องมาแล้วนะฟ้องมาตั้งแต่นานแล้วด้วย นะเราก็ต่อรองลดไปตั้งเยอะเยอะนะรัฐบาลนี่ก็ต่อรองมาเพราะงั้นดอกเบี้ยเบอร์บานไปหมด เนี่ยให้กระทรวงทรัพย์เขาดูแลอาจารย์วิโรจน์ไปดูแลจนมันสุดท้ายแล้วล่ะมันไปมากกว่านี้ไม่ได้เสียดายไหมล่ะแทนที่จะใช้ประโยชน์ได้มากี่ปีนี้ก็พังหมดแล้วจะไปใช้ประโยชน์ก็ต้องเสียเงินอีกไม่รู้เท่าไหร่มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าไม่รู้ หลายครั้งหลายเรื่องแล้ว
กรณีคลองด่านที่ ศาลปกครองสูงสุดท่านได้ตัดสินไปแล้วเสนอว่าขอที่จะจ่ายเป็น
ช่องทางหลีกเลี่ยงความเสียหายด้านงบประมาณแผ่นดิน ที่เกิดจากมติครม.
งวดงวด
ให้จ่ายเงินกลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG มูลนิธิบูรณนิเวศเห็นว่ากลุ่มกิจการร่วมค้าปกปิดข้อมูลสำคัญเป็นเหตุให้กรมควบคุมมลพิษพลาดพลั้งทำสัญญาโดยรัฐบาลสั่งยกเลิกสัญญาโครงการนี้เมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2546
ดอกเบี้ยเนี่ยในแต่ละวันมันก็หลายล้านบาท อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่มันเป็นแรงกดดันให้รัฐบาลต้องรีบมีมติครม.ในเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยจริงๆถ้ามองในมิติของการต่อสู้ทางคดีเนี่ยเราก็ยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลต่อสู้ได้ยังมีหนทางในการต่อสู้ เพียงแต่ว่าคุณได้ต่อสู้ คุณได้มองมิติการต่อสู้ทางกฎหมายเนี่ยให้มันรอบด้านแล้วหรือยัง
คำถามของชาวบ้านก็มีด้วยนะว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องเร่งรีบในการจ่ายเงินครั้งนี้มาก ทั้งๆที่ ยังมีคดีอาญาที่อยู่ในชั้นฎีกาฉ้อโกงสัญญาและฉ้อโกงที่ดินอยู่ ดังนั้นเนี่ยการถ้าเกิดว่าเรารีบจ่ายหรือว่าไปทำข้อตกลงบางอย่างณปัจจุบันเนี่ยเช่นไปตกลงกันว่ารัฐจะจ่ายให้ปีนี้พฤศจิกายนนี้เท่านี้แล้วก็ปีหน้าอีกเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะสำหรับพี่ถือว่าเป็นข้อตกลงใหม่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคดีอาญาฉ้อโกงสัญญาฉ้อโกงที่ดินเนี่ยในอนาคตชนะ ข้อตกลงนี้ยังคงอยู่ไหมทำไมไม่รอให้ผลของคดีอาญาออกมาก่อนถ้าเราแพ้โอเคจ่ายแต่ถ้าเราชนะล่ะ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายไง
สุประวัติใจสมุทรทนายความฝั่งกรมควบคุมมลพิษที่รับผิดชอบคดีอาญาในข้อหาฉ้อโกงที่ดินและสัญญาเห็นว่าก่อนรัฐบาลจะตัดสินใจจ่ายเงินให้เอกชนควรรอให้การพิจารณาคดีของศาลฎีกาที่กรมควบคุมมลพิษเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทเอกชน 19 รายถึงที่สุดก่อนเพราะผลจากคำพิพากษารัฐอาจไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว
คดีอาญาฐานฉ้อโกงยังไม่ถึงที่สุดครับ ยังมีประเด็นเรื่อง ฉ้อโกงสัญญา ที่กลุ่มบริษัทเนี่ย เป็นบุคคลที่ยังเป็นจำเลย ในข้อหานี้อยู่ ว่าร่วมกันฉ้อโกงสัญญา ถ้าเกิดศาลพิพากษา ถึงที่สุด คือคำพิพากษาศาลฎีกาพิพากษาว่า กลุ่มนี้ฉ้อโกงสัญญา แล้ว อย่างไรนะครับมันจะขัดไหมกับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ที่ให้กรมชำระค่าเสียหาย 9,000 ล้านไม่รวมดอกเบี้ยขัดกันเลย พี่นาดูอีกครั้งว่าถ้าเกิดต่อไปวันข้างหน้า ศาลฎีกามีคำพิพากษาให้ลงโทษกลุ่มบริษัทเนี่ยแล้วทางกรมหรือรัฐบาลนี้ได้จ่ายเงินไปเนี่ยเขาเกิดล้มละลายขึ้นมาแล้วเราจะเอาไปเอาเรียกร้องเงินจากเขาวิธีไหน
ถ้าคดีอาญาฉ้อโกงสัญญาเนี่ยนะฉ้อโกงที่ดินเนี่ยตัดสินปลายปีหน้าอ่ะปลายปีนั่นเลยก็คืออีก365วันวันละ2ล้าน365วันก็700ล้านแต่ถ้าชนะล่ะ ชนะนี่700ล้านนั่นก็ไม่เสีย 3,000 ล้านที่คุณจะจ่ายให้ตอนนี้กับข้อตกลงสัญญาทั้งหมด 9,000 ล้านก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าแพ้ว่ากันอย่าเอาแค่ดอกเบี้ยมาเป็นตัวกำหนด
บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านแห่งนี้สร้างด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินกว่า 23,000 ล้านบาท การก่อสร้างที่ใกล้แล้วเสร็จแต่กลับใช้งานไม่ได้ซ้ำรัฐยังต้องมาเสียค่าโง่อีก 9,600 ล้านบาทให้เอกชน คดีคลองด่านคนที่เสียกับเสียคือประชาชนและประเทศชาติ ประเทศต้องมีมาตรการป้องกันการทุจริตไม่ใช่รัฐเสียรัฐจ่ายโดยที่เอาผิดกับใครไม่ได้
ในเหตุการณ์ต่างๆ มากมายเนี่ยนะครับคดีคอร์รัปชันในบ้านเราที่เกิดขึ้นไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ ถึงแม้ สุดท้ายแล้วปปช.และศาลจะพิพากษาให้ลงโทษว่าใครนะครับมีความผิดฐานคอร์รัปชัน แต่ประเทศไทยยังไม่เคย มีการริบทรัพย์ยึดคืนทรัพย์ที่เกิดจากการคอร์รัปชันเลยนะครับมีแต่เป็นการริบทรัพย์ จากกรณีร่ำรวยผิดปกติ ซึ่งต่างกันนะ ร่ำรวยผิดปกติเนี่ยอาจจะไม่มีหลักฐานว่าเขาโกงมาก็ได้เพียงแต่มันผิดปกติ ตัวเลขอย่างเป็นทางการของความเสียหายของประเทศจากการคอร์รัปชันปีละ 170,000 ล้านบาทถ้าตัวเลขยังไม่เป็นทางการเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ล้านบาท เราไม่เคยยึดคืนได้เลย มันแปลว่าบาปกรรมมันตกกับประชาชนน่ะคนโกงก็โกงไปนะครับคนโกงส่วนใหญ่หนีรอดได้ด้วยเพราะว่าคดีที่นำมา ฟ้องร้องร้องเรียนต่อปปช.เนี่ยประมาณกันว่ามันเป็นแค่ 10% ของพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริง และใน 10% ที่ถูกนำมาฟ้องร้องเนี่ยนะครับมีเพียงประมาณ 4.7% เท่านั้นเองที่ชี้มูลว่าผิด
20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวแทนชาวบ้านคลองด่าน ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุด ให้คุ้มครองชั่วคราวการจ่ายเงินให้เอกชน และขอให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ 7 ประเด็น
พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองตามมาตรา 75 วงเล็บ 1 โดยนำประเด็น 7 ประเด็นตรงนี้ยื่นต่อศาลเพื่อขอให้ศาล พิจารณาคดีใหม่ และก็ร้อง ไต่สวนฉุกเฉินกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติว่าให้จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาตามคำสั่งของศาล เพื่อให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อน จนฝ่าจะได้ข้อยุติที่เราร้องต่อศาล แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาอย่างไร เราไม่ได้ดูหมิ่นศาลเราถือว่าศาลไม่ได้ข้อมูลครบถ้วนในการพิจารณา เมื่อเรามีข้อมูลครบถ้วน ให้ศาลพิจารณาเมื่อศาลพิจารณาแล้วเนี่ย เห็นว่ามันไม่ถูกต้องครบถ้วนจริงตามที่ร้องไป อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญในคำพิพากษา ให้รัฐไม่ต้องจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้คุ้มครองชั่วคราวการจ่ายเงินไว้ก่อน หลังจากที่มติคณะรัฐมนตรีมีมติว่าต้องจ่าย
คดีนี้มีอนุญาโตตุลาการ3คนใช่ไหมครับคนที่1เนี่ยฝ่ายเอกชนเลือกคนที่2ฝ่ายรัฐเลือกคนที่3รัฐและเอกชนร่วมมือกันเลือก แต่ถ้าปรากฏว่าอนุญาโตตุลาการฝ่ายรัฐและฝ่ายที่ร่วมกันเลือกเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอิทธิพลของคนที่เป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้นมัน เสียงมันก็จะไปทางนั้นหมดนะครับการจ่ายค่าโง่ชุดนี้เนี่ยมันเป็นไปตามอำนาจของอนุญาโตตุลาการมีการพูดกันแค่ตรงนี้เท่านั้นเองมีการย้ำกันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับนักธุรกิจไทย จะไม่นิยมใช้ อนุญาโตตุลาการในการตัดสินหรือการแก้ปัญหานะครับมีแต่ต่างชาติที่มาทำสัญญากับคนไทยที่มักจะให้มีการเขียนข้อนี้ไว้นะครับโครงการนี้ก็เหมือนกัน บริษัท North West เนี่ยเป็นคนที่เสนอไว้เพราะเขาเป็นต่างชาติเสนอไว้ว่าให้มี อนุญาโตตุลาการเมื่อมีข้อขัดแย้งเมื่อบริษัทนี้เขาถอนตัวไปแล้วไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เป็นคนไทยล้วนๆเนี่ยกลับได้ผลประโยชน์จากข้อเสนอของ North West ไปนะครับที่ผมพยายามพูดถึงเรื่องอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็คืออยากให้คนไทยและเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับที่จะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งที่จะหยุดยั้งความเสียหายเพิ่มเติมอันนี้นะครับได้ลองทบทวนดู นะครับมันมีประเด็นทางกฎหมายอย่างอื่นไหมที่จะไปรื้อฟื้นกันนะครับมากกว่าใช้คำว่าอนุญาโตตุลาการให้จ่ายอนุญาโตตุลาการให้จ่ายต้องจ่าย มันมีอะไรมากกว่านี้ไหม
กรมควบคุมมลพิษกำลังเร่งติดตามบังคับคดีความผิดทางละเมิดกับนักการเมืองและข้าราชการที่เกี่ยวข้อง 15 คน เพื่อชดใช้ค่าเสียหายแก่รัฐเป็นเงินกว่า 10,000 ล้านบาท
คดีบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเรื่องแรกเป็นเรื่องขอให้เพิกถอนโฉนด ผู้รับผิดเป็นรัฐมนตรี และมีข้าราชการอีกหลายคนค่าเสียหาย912ล้านบาท ขณะนี้เลยขั้นตอนทั้งหมดไปอยู่ในศาลปกครองครับอีกคดีหนึ่งเป็นคดีจัดซื้อที่ดิน ผู้รับผิดเป็นอธิบดี และข้าราชการอีกหลายคน ค่าเสียหาย 1,044 ล้านบาท คดีเลยกรรมการชุด1ชุด2ไปอยู่ในศาลปกครองครับวันนี้ คดีต่อไปก็ยังคลองด่านอีก เป็นเรื่องการใช้ประโยชน์จากบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน ผู้รับผิด คือรัฐมนตรี และข้าราชการค่าเสียหาย 15,200 ล้านบาท มีการตั้งกรรมการชุดที่1ส่งกรรมการชุดที่2ออกคำสั่งทางปกครอง คดีอยู่ในศาลปกครองครับ
มูลค่าโครงการกว่า 20,000 ล้านบาท แต่น้ำเสียแม้แต่หยดเดียวกลับไม่ผ่านการบำบัดจากโครงการนี้ เพราะเหตุใดและทำไม นักการเมืองกลุ่มไหนที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้บ้าง ติดตามในช่วงหน้าครับ Nation X File จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่า โครงการอัปยศนี้มีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งตั้งโครงการขึ้นมา เพื่อสูบเงินงบประมาณแผ่นดิน เข้ากระเป๋าตัวเองและพวกพ้อง
จุดเริ่มต้นโปรเจกต์กินชาติ รัฐมนตรียิ่งพันธ์มนสิการ และนักการเมืองกลุ่มหนึ่ง คิดโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ด้วยวงเงินงบประมาณ 13,600 ล้านบาท เสนอวาระเพื่อทราบ เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และเพิ่มงบประมาณแบบเงียบๆ เป็น 22,900 ล้านบาท
ในการลงนามทำสัญญาเนี่ยกับกิจการร่วมค้าในปีพ.ศ. 2540 เนี่ย ในสัญญาเนี่ยก็ยังเป็น2ที่ตั้งอยู่นะคะเป็นที่บางปูใหม่และที่บางปรากฏ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการเสนอมาในเสนอครม.เป็นวาระเงียบๆให้มีการเพิ่มงบประมาณโครงการซึ่งเหตุของการเพิ่มงบประมาณโครงการเนี่ยมันก็มาทราบกันทีหลังว่าเป็นเพราะว่าเขามีการเปลี่ยนที่ตั้ง โครงการนี้ย้ายไปที่ตำบลคลองด่าน และจะต้องมีการสร้าง ลงทุนเรื่องท่อเพิ่มเติมลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างเพิ่มเติมเนื่องจากว่าการเปลี่ยนจากสองที่เนี่ยไปอยู่ที่เดียวโครงการมันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จำนวนงบประมาณที่ต้องวางท่อเนี่ยสูงขึ้นมากนะคะ เหตุที่มีการเสนอเพิ่มงบประมาณขึ้นมาอีกหมื่นกว่าล้านเนี่ย แล้วก็ย้ายที่ตั้งเนี่ยมันก็มาจากสาเหตุเรื่องของการทุจริตเรื่องการขายที่ดิน ที่ทางคุณวัฒนาอัศวเหมได้มีการรวบรวมที่ดินเอาไว้ที่ตำบลคลองด่านเป็นแปลงใหญ่เลยแล้วก็มีการขายเป็น ทอดๆมาจนกระทั่งสุดท้ายมาขายให้กับโครงการนี้เป็นจำนวนที่ดินถึง 1,900 ไร่
บริษัทคลองด่านแอนด์ฟิชเชอรี่ บริษัทน้องชายวัฒนาอัศวเหม รวบรวมที่ดินจากบริษัทเหมืองแร่ลานทอง และบริษัทปาล์มบีชเดเวล็อปเมนต์มาขายให้โครงการ ที่ดินแปลงนี้ได้มาด้วยการขับไล่ชาวบ้านเดิมออกจากพื้นที่ ถมคลอง ป่าสาธารณะ บีบบังคับเจ้าหน้าที่ที่ดินให้ออกโฉนด
เงื่อนไขในสัญญาข้อที่ 42.1 เนี่ยผู้รับจ้างจะต้องจัดหาที่ดินสำหรับใช้เป็นที่ตั้ง ระบบบำบัดน้ำเสียให้กับผู้ว่าจ้างภายใน 6 เดือนนับจากวันลงนามในสัญญาลงนามวันที่ 20 สิงหา 2540 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ที่ดินที่กิจการร่วมค้า คู่สัญญากับกรมต้องจัดหาที่ดินมา ให้ตามสัญญาเนี่ยไอ้ที่ดินที่ตั้งโครงการปัจจุบันน่ะ เดิม มันสองประเด็นนะที่ว่าออกโดยไม่ชอบ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าไอ้ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินต้องห้ามออกโฉนด เมื่อวันที่ 5 ตุลา 2472 ผู้ว่าการจังหวัดประกาศห่วงห้ามที่ดินบริเวณไว้นี้ไว้ สำหรับใช้ในราชการแต่ใช้คำง่ายๆว่าสำหรับที่เทขยะก็มีการรวมตัวกันของข้าราชการนักการเมืองและเอกชน รวบรวมใบสค.1ที่เป็นที่ดินต้องห้ามออกโฉนดเนี่ยเอาโฉนดมาออกขายให้กรมควบคุมมลพิษ และในเรื่องนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ได้มีคำพิพากษาไว้แล้ว เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2551 ว่าที่ดินจำนวน 5 แปลงประมาณ 1,900 ไร่ พิพากษาว่าที่ดินตรงนี้ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยการทับที่ดินประกาศหวงห้ามของผู้ว่าจึงมีคำสั่งเพิกถอนโฉนด
เมื่อโครงการผ่านครม.กลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG ก็ปรากฏโฉมเข้ามายื่นซองประกวดราคาแต่ขาดคุณสมบัติตามเอกสารประกวดราคา นักการเมืองสำแดงอิทธิฤทธิ์จนกลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG ชนะการประมูล หลังชนะการประมูลก็เขี่ย N คือบริษัท Northwest Water International ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบบำบัดน้ำเสียออกไป เหลือ V บริษัทวิจิตรพันธ์ก่อสร้าง P บริษัทประยูรวิทย์การช่าง S บริษัทสีแสงการโยธา K บริษัทกรุงธนเอนจิเนียร์และ G บริษัทเกตเวย์เดเวล็อปเมนต์
ในชั้นที่เสนอคุณสมบัติเนี่ยมันจะมีบริษัทผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการ จากประเทศอังกฤษ บริษัท N ก็คือ North West รู้วิธีการบำบัดน้ำเสียเป็นผู้ชำนาญการ เพียงบริษัทเดียว ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มกิจการร่วมค้า NVP SKG นะฮะขั้นต่อมาในชั้น ทำสัญญาเนี่ยได้มีการ ปกปิดข้อเท็จจริง เพราะว่าตอนนั้นบริษัท North West เนี่ยได้ ถอนตัวออกไปแล้ว แต่ว่าทางบริษัทกลุ่มบริษัทไทยเนี่ย ก็ยังนำเอาหนังสือมอบอำนาจ ของบริษัท North West เนี่ยเข้ามาทำสัญญากับกรม เพราะฉะนั้นการทำสัญญา กับกรมตอนนั้นอ่ะ กรมไม่รู้ว่าบริษัท North West เนี่ย ถอนตัวไปแล้ว ไม่มีผู้ชำนาญการ ถูกปกปิดไว้
เนี่ยนัยยะคือว่าต้องมีบริษัทที่มีประสบการณ์มาเป็นผู้ร่วม สัญญา แต่ไม่มี North West ถ้าไม่มี North West เนี่ยสัญญาก็ไม่ชอบตั้งแต่แรก เพราะทำให้รัฐสำคัญผิดในผู้ร่วมเซ็นสัญญา การให้น้ำหนักกับการที่ว่าสัญญานั้นไม่ชอบตั้งแต่แรกเนี่ยน้อยมาก แล้วพอเวลาถ้าสัญญาไม่ชอบคำพิจารณาของอนุญาโตเนี่ยถือว่าไม่ชอบนะ และในขบวนการพิจารณาของศาลใน คำวินิจฉัยที่ไม่ชอบนั้นน่ะ ต้องไม่ชอบไหม
ระหว่างดำเนินโครงการนักการเมืองกลุ่มนี้แก้สเปครอบที่ 3 คือให้ลดขอบเขตโครงการไม่ลดงบประมาณลดหลักประกันทำเรื่องจ่ายเงินล่วงหน้าแต่สุดท้ายโครงการมีปัญหาสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เงิน 23,000 ล้านบาทละลายไป น้ำเสียไม่ได้รับการบำบัดแม้แต่หยดเดียว
ตั้งเรื่องกันเองชงกันเองอนุมัติแก้ไขกันเองแล้วทุกอย่างก็ทำกันไปมันก็มีกำไรเยอะแยะแล้วนะราคาที่ดินที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับจากหลักหมื่นกลายเป็นหลักล้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้กันไปเยอะแยะแล้วแต่สุดท้ายยังมาใช้คำว่าประชาชนจะต้องเสียค่าโง่ตรงนี้อีก มันเป็นเรื่องที่บาดใจประชาชนครับอันนี้กรณีนี้เนี่ยจะขอพูดไปเลยนะครับว่า มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์สาธารณะเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนที่สูญเสียไป เราจะนำเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เป็นปัจจัยหลักในการพิจารณาจ่ายเงินได้หรือไม่ นะครับมีกฎหมายอะไรที่จะ ให้รัฐมีอำนาจรื้อฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาไหมนะครับ โดยตัวผมเองนะถ้าวันนี้ พลเอกประยุทธ์จะใช้มาตรา 44 ออกมาสั่งการเรื่องนี้ผมว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะลุกขึ้นปรบมือให้ เพราะนี่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนอย่างชัดเจน กับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นอย่างไม่ถูกต้องและก็ขัดใจประชาชนเป็นอย่างมากครับ
ทางกลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยเขาได้ ค่าจ้างไปประมาณ 20,000 ล้าน คร่าวๆนะฮะอาจจะเศษด้วย แล้วก็ได้ค่าที่ดินไป อีกเกือบ 2,000 ล้าน ความเสียหายที่ทางรัฐบาลได้รับก็คือว่า จ่ายเงินฟรีเงินมหาศาลเงินจากภาษีอากรของประชาชน แต่โครงการ ไม่เสร็จ คือผมยังยกในคำฎีกาว่าที่ผมเขียนไปนะจำได้ประโยคหนึ่งว่า แม้โครงการ เสร็จแล้ว ปัญหาก็คือไม่ได้มีการ เดินเครื่อง หากทดสอบเดินเครื่องแล้ว เครื่องอาจจะไม่ทำงาน มันมหาศาลนะครับที่จะต้องมาชำระ ค่าโง่จากคำชี้ขาดของอนุญาโตอีกเนี่ยมหาศาลเลยกลายเป็นเท่าไหร่ทีเนี้ย 30,000 กว่าล้าน 30,000 กว่าล้านนี่เราสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปพัฒนาต่างๆได้เยอะมากครับ
บ่อบำบัดน้ำเสียที่ปล่อยทิ้งร้าง รัฐมีแนวคิดจะฟื้นโครงการนี้อีกครั้ง แกนนำชาวบ้านเกรงว่าวิธีการนี้จะทำให้รัฐเสียค่าโง่ครั้งที่ 4
โครงการนี้ทุจริต รัฐได้จ่ายเงินไป 20,000 กว่าล้านนั่นคือค่าโง่ครั้งที่1และรัฐเองเนี่ยจะต้องไปเอาเงินเหล่านั้นคืนถ้าคุณไม่เอาเงิน 20,000 กว่าล้านนั้นคืนคือโง่ อันที่2การที่เราต้องจ่ายอีก ในกรณีที่ เราต้องจ่ายตามคำพิพากษาศาลเนี่ยว่า ในกรณีอนุญาโตเนี่ยอีก 9,000 ล้านนี่ก็คือค่าโง่ครั้งที่2ส่วนค่าโง่ครั้งที่3ทำไมเราต้องจ่าย เงินนะคะเพื่อไปศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะ ในการที่จะเดินหน้าระบบบำบัดน้ำเสียอีกเนี่ย300 ล้านเนี่ย300 ล้านเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นในการที่เขาจะศึกษาแต่ถ้าเขา เดินหน้าบ่อบำบัดแล้วสร้างบ่อบำบัดที่นี่ มหาศาลนะคะที่จะต้องสูญเสียจากทรัพยากรธรรมชาติ อันนี้ไม่สามารถตีได้
กรณีนี้เกี่ยวกับคอร์รัปชัน คนโกงส่วนใหญ่เป็นผู้คุมอำนาจรัฐ ความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศและงบประมาณแผ่นดิน สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือนักธุรกิจ โดยไม่มีนักการเมืองได้รับโทษในคดีนี้
วันนี้เราจะต้องร่วมกันแก้ไขและก็สร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกในอนาคต นะครับ แล้วเป็นเรื่องสำคัญเราต้องทำให้ได้ ถ้ายังทำไม่ได้ คดีค่าโง่แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นอีก ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่เกิดขึ้น และผมเชื่อว่าในลึกๆในจิตใจของคนไทยทุกคน อยากเอาคนผิดทุกคนที่มีรายชื่ออยู่ในกระบวนการสมรู้ร่วมคิดครั้งนี้ มาลงโทษให้ได้ ผมเชื่อว่าคนไทยอยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น คนไทยรู้ดีว่าคนเหล่านี้เนี่ยหลายหลายคนยังเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม
รัฐบาลพยายามอธิบายว่าไม่มีทางเลี่ยงที่จะไม่จ่ายเงินให้กับเอกชน ขณะที่เอกชนก็ดูเหมือนจะมีบุญคุณเพราะยอมลดค่าเสียหายบางส่วนให้กับรัฐแล้ว ทั้งที่มีข้อชี้แนะให้รัฐต่อสู้คดีเพื่อลดความเสียหายจากโครงการนี้ แทนที่จะเสียค่าโง่ซ้ำซาก คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X Files ได้ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้ง ตี 1ถึงตี 1 ครึ่งในวันอาทิตย์ รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv รับชมรายการผ่านทาง YouTube แสดงความคิดเห็นแนะนำประเด็นให้เรานำเสนอในรายการผ่านทาง Facebook Nation X Files Digital 22